สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องสกายนะครับ นักร้องใหม่ของค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ปังอีหลีครับ มาอยู่กับบอสบิ๊กบ่กี่วันครับผมนะครับ ก็ได้รับข่าวดีจากต่างประเทศนะครับ หลังจากขึ้นเวทีนะครับ แม่ๆ ทั้งหลายนะครับ อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็เห็นนะครับ เพิ่นก็ใจดีครับ โอนเงินนะครับ มาให้ทำพวงมาลัยให้น้องสกายครับ จากต่างประเทศครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านครับ ล่าสุดน้องสกายนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่า ป๊าด ขวัญเอ้ย มาเด้อนะครับ ขอบคุณมาลัยจากแม่ฮัก USA ด้วยนะครับ แม่บอกโอนเงินมาทำพวงมาลัยทันทีซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเพิ่นก็ภูมิใจนะครับ ภูมิใจในส่วนของน้องกายครับพี่น้องนะครับ ขึ้นเวทีก็โชว์ผลงานได้ดีมากนะครับ แล้วก็มี FC จากต่างประเทศโอนเงินมาให้ทำพวงมาลัยซั่นพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อยู่กับบอสบิ๊กเนี่ยมีแต่ได้กับได้ครับ ในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วเนี่ย น้อยคนครับพี่น้องนะครับ ที่ได้รับโอกาสนี้ โอกาสมีแล้วเนี่ยต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ ในส่วนของน้องกายครับทุกท่านครับ พยายามผลักดันเจ้าของขึ้นไป แล้วก็พัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นนะครับ รับรองว่าปังอีหลีครับ เพราะว่าพื้นฐานการร้องเพลง การวางตัว แล้วก็นิสัยใจคอน่ะ น้องบอสบิ๊กบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนดีนะครับ นิสัยดี ว่านอนสอนง่ายซั่นพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ป๊าด ปังๆ เด้อน้องสกายนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ายินดีด้วยนะน้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารักษาความดีไว้เด้อนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าคอยติดตามค่ะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าน้องสกายเสียงดี บุคลิกดูดี หล่อซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ เอา ผู้ใดมาอยู่กับบอสบิ๊กเนี่ย มีแต่ปังๆ กับทุกท่านนะครับ นั่นแหละหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวดีนะครับ ข่าวด่วนมาฝากสำหรับน้องสกายครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ